เสียงของพี่อ้วนของผมภูมิธรรมเวชยชัยนี่ไม่สามารถรับประกันให้ได้เหรอเพราะพี่อ้วนบอกว่าถ้าใครโหวตให้ก็ถือว่าอยู่ในสมการ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเชื่อถือพี่อ้วนกันนะ
แล้ว
แต่วันนี้ผมแทบไม่ให้ราคาเลย
โอ้ โอ้
แถมอีกคนก็ได้อย่างหมอชลน่าน เหลือราคาอะไรให้เชื่อเลย
โอ้โหเหลือราคาอะไรให้เชื่อเลยอ่ะ
เขาเป็นหัวหน้าพรรค เขาเป็นรองหัวหน้าพรรคแต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาอยู่ภายใต้เจ้าของนะเขาไม่ได้แบกอำนาจเต็มมาเจรจานะ
มีบางคนเขามองตัวเลขครับอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเพื่อไทยมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอีกฝั่งหนึ่งเขาแพ็กกันมาเขามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยตกเป็นเบอร์สองในกลุ่มนี้
ผมว่ามันหลุดมาจากปากหมอชลน่านแต่ต้น
ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าก็คุณพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้เองนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าไอ้ผมเนี่ย
<laughs>
ผมดูว่าไอ้ไอ้นี่มันเป็นเกมสวกำหนด
เพราะว่าของอาจารย์สุขุมเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันต้องจับกับก้าวไกลอยู่ตลอดที่เพื่อไทยถ้าจับอยู่แล้วก็
อ่า อันนั้นแน่ที่ว่าว่าผมพูดแล้วว่าผมเคยหลงเชื่อนะ
ที่ไหนได้มือหลุดมือที่จับกันมาหลุดออกมาแล้วหลุดออกมานั่นน่ะก็คือมีมีคนหนึ่งแกะออกมาด้วย
มันสลัดที่ อ่าพอแกะมือออกมาเนี่ยมันจะกลับไปดีกันอีกยาก
อาจารย์ไม่คิดถึงเรื่องอีกสิบเดือนข้างหน้าเหรอฮะ อืมเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยก็คือไปจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากนะ
มันคงเป็นไปได้ยาก
แล้วถ้าหลังไปยี่สิบสองเนี่ยมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นว่าหลุดจากคุณเศรษฐาไปเป็นคุณอุ๊งอิงหรือว่ามันจะหลุดไปเป็นคุณอนุทินหรือเป็นหลุดเป็นชื่อลุงป้อมไปเลยนั่นน่ะ
คือเป็นการต่อรองกับบ้านโน้น บ้าน อ่าใช่ใช่ ถ้าเมื่อไหร่เพื่อไทยเสนออุ๊งอิ๊งก็แสดงว่าเอาจริงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยถ้าพูดว่าเป็นไปตามเกมของวุฒิสภาเนี่ยก็ต้องหมายถึงประวิตรแหละ วันนี้เนี่ยเกมยังเดินตามที่วุฒิสภากำหนดเพราะนั้นในวันที่ยี่สิบสองเนี่ย ถ้าเกิดคุณเศรษฐาได้เข้าไปแสดงวิสัยทัศน์แล้วเกิดโหวตเนี่ยผมว่ามันจบเลย
ก็มีหลายคนอยากจะให้คุณเศรษฐาได้ไปแสดงวิสัยทัศน์อยู่ในวันที่ยี่สิบสองนะฮะ
อยากให้เข้าไปถูกเชือดเลยสิ
และก็จะจบลงแบบที่อาจารย์ว่าก็คือไม่ได้คุณเศรษฐายังตั้งรัฐบาลไม่ได้โหทำไมมันโหดอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่ะมัน นี่คือการเมือง
วงเล็บการเมืองไทย
ไม่มีที่แท้ศัตรูถาวรไม่มีญาติพี่น้องถึงเวลาจำเป็นต้องพิฆาตแม้เพื่อนรักก็ต้องอ้อยตักใส่
อ่ะ